แต่ได้หอมเธอมันก็ดีเด้ เจอเธอหรือเปล่าเธอมีความรักใหม่แม้อาจจะไม่ใช่เธอคนเก่าตอนเธอนั้นคงยังเดียวดายเธอบอกว่าเธอจะงามไม่ใครในปัตตภีนี้
เปิดวิทยุในรถฟังรู้สึกดีเลย
เรื่องความภายในใจจะตี
งงกับชีวิตตัวเองทุกวันเลย
พี่มาลีเคยได้ยินตำนานขี้แตกบนรถให้เมียเช็ดตูดให้ไหมครับ
ครับ พี่มาลีเคยได้ยินตำนานขี้แตกบนรถให้เมียเช็ดตูดให้ไหมครับไม่มีนะครับตำนานไหนอะ
เนี่ยยังโอมมาแล้วมั้ง มาแล้ว
มายังเนี่ยยังโอมเนี่ย
เนี่ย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 
โอ้ยังโอมขับเทสลามาว่ะ
เสียงมาแล้ว
ว้า
โอ้ยยังโอมยังโอม
นี่ไงนี่ตัวจริง
เออ
แข่งฟรีอีกไหมครับ
อ้าว อ้าวทำไมเขาวิ่งมา
คนนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุกคุมเกม
ไม่ฟรี
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ยัง ไม่สบายหรือเปล่ายังโอม
สวัสดีกิน Auto-Tune เข้าไปครับ
เอออยากอยากฟังเพลงอันเนี้ยครับ เอาเพลงใหม่อะครับ
ยังไม่ได้นอน
เอาเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยครับที่อาที่ลงเนี่ยครับ
อ่าได้ครับเก็บตังค์ก่อนครับ
อ่าต่อเลขอะไรครับเดี๋ยวเอ้ยผมยังไม่ได้เบิกมาเดี๋ยวผมโอนอยู่แล้วครับอ่าอ่าเดี๋ยวโอนก็ได้ครับเลขอะไรครับเดี๋ยว
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
สามสิบนาทีนะครับ
ได้ครับ
เลขอะไรนะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง
พี่บ่าวแล้วผู้หญิงอะ
นี่ครับ
ไม่ติดต่อผู้หญิงมาหน่อย
ขอบคุณครับ
โอ้โหห้าแสนเลยเฮีย
เอาด้วยไหม
เออผู้หญิงมาด้วยผู้หญิงมาด้วย
เอาเหลือไว้ไอ้โฉเอาอีกเลย
เขาบอกอย่าไปฟังด้วยเขาอยาก เนี่ยก็ส่งทีให้เขาละ
แอมแอม
ใช่เหรอโฉ นะครับมี
พี่มาลีเคยได้ยินตำนานหลอนกล่อง เค เอฟ ซี สีเหลืองไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
ตอนแรกยังโอมพอฟังแล้วอาจจะเป็นยังก่อนนะครับผู้หญิง
ดูออกเหรอน้องดูออกเหรอ ดูในเมืองดิ มาฟังเพลงด้วยกันดิน้องมา
ยังก่อน
แต่พักนี้พอเลยครับ
มีไว้ก่อนไหม
มีให้แค่เท่านี้ ตอนนี้ยังโอมน่าจะดื่มน้ำอยู่นะผมว่า
เดี๋ยวขอกินเดี๋ยวขอ check sound กินเช้าไปหนึ่งครับ
จัดไปครับยังโอม
ตำนานขี้แตกไม่กล้าเช็ดตู กลัวขี้ตัวเอง ห้าห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อะไร
ยังโอมกินเวลานั่นนี่ยังโอม
เซฟนุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีผัว
ใครเคยกลัวขี้ตัวเองไม่เคยกลัวหรอกครับบ้าเปล่า ผมว่าคนนี้แหละ
มาครับ
โอเคน้อง โฉ
เพลงหากินเพลงหากิน
ละครดารา
ได้ยินหรือเปล่าครับได้ยินปะ
ได้
ได้ยินครับ
เย่เย่
อ้าว
มาเปิด
เธอบอกกับฉันเธออยากเป็นดีเจฉันก็ว่ามันดีเชดูกับขับเธอดีแต่เพลงเวลาก็รีเพลงตาฉันก็ยังไม่มี
เปล่าติดต่อใครมาอยู่พี่บ่าว
พี่บ่าวเดินไปทางซ้ายเดิน
ชีวิตเธอฉันอย่างดีเลยช่วยมอบพลังให้ทีแต่ในห้องเธอมันก็ดีเด้ เจอเธอหรือเปล่าเธอมีความรักไหมแม้อาจจะไม่ใช่เธอคนเก่าตอนนั้นคงยังเดียวดายแต่เวลาเธอเศร้าไม่มีใครให้เรา ฉันอยู่ตรงนี้ที่เดิม อาลา
อืม
มองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์จะดังแค่ไหนก็ยังไม่พอ
ลูกสามสิบนาทีเปลี่ยนเป็นสองนาทีได้ไหมลูก
หากคนกำลังขอ
กำลังมาเพราะ
เป็นดาราเธออาจเดินกูเธอดาวบนฟ้าฟ้าฉันจะขึ้นไปลากมาเธอรอฉันก่อนฉันยังไม่ได้นอน
ยังยังยังไม่หยุดอีก
โปรดรอฉันก่อนฉันยังไม่ได้นอน
ฟังก่อนร้องนะ เอ้า
ยังโอมยังโอม
ลืมเนื้อครับลืมเนื้อลืมเนื้อครับ
ยังโอม กลับกลับไปท่องเนื้อก่อนยังโอม
นักนักนักร้องลืมเนื้อแต่
ยังโอมกลับไปท่องเนื้อก่อนไหมยังโอม
ยังโอมหรือยังไงนิ
ฮัลโหลครับจ้างมาหลับหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ไม่เอาไม่ครับกำลังเอาเพลงใหม่ครับ
ขอเงินคืนได้ไหมแบบเนี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดารามองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์
ซูเปอร์สตาร์
จะดังแค่ไหนก็ยังไม่พอบางคนกำลังขอพอ นี่ตัวฉันเลยเป็นดารา
เออ
ลูกถ้าจะลองงี้ลูกไม่บอกพ่อวะลูกเอ้ย
ทำไมครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อร้องให้ฟังก็ได้หรอกลูกจะได้เคลียร์ลูกไม่ต้องจ้างเขามาไกลหรอก
เอางี้ครับอันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเพลงเพลงที่ผมเพิ่งลงมาใหม่แล้วค่อยจำเนื้อไม่ค่อยได้ครับ
อุ้ย
เอาเอาเพลงนี้ได้ปะกูหาตั้งนานแล้วเนี่ย เอาของคิมิโนโตะได้ไหมครับคิมิโนโตะ
ได้ครับได้
ยังไม่ได้นอน ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
เขาอ่างร้องเพลงยังโอมแต่มึงอะยังให้เมียนอนกลางไผ่อยู่เลย
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งมาทำให้ใจผมไหม ไม่รู้อะไรทำไมอะไรทำไมเป็นงาน
ไม่เข้าใครพ่อมา
ลืมนะยังอม
ทุกวันใจหรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไว้เธอมาทำให้ใจฉันหวั่นนั้นทำรุนแรงนะเธอ
กูเหนื่อยแทนเนี่ยยังอมเอ้ย
ตัวเทียมลืมเลยแล้ว รักที่ เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันหวั่นเธอมาทำให้ใจของฉันนั้นถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ ขอได้เชิญเธอหยุดตื่นมารักที เธอน้ำมันคิมิโนโตะถวยแล้วเธอมีเธอมาบอกทำใจเอามันหวั่นไหว ไม่ชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปมันไว้ให้มันไว้นะเธอ เธอน้ำมันคิมิโนโตะสวยแล้วใจเธอเธอนะบอกทำใจวันวันวันไว้
มันร้องหลบลิขสิทธิ์
ไม่ได้มีเงินทนมาบอก เลือกไป ให้วันไว้นะเธอ ไม่อยากรู้อะไรจะเบื่อเธอช้า จะลองให้มองในกันแต่แต่ลอยมาวางกันไม่อยากให้นั่งคิดถึง เธอทั้งวันคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นไม่ดีเธอ ได้ยินมันออก ฉันก็ คอยรอเจอได้งามในใครในปักแต่พี่นี้
เปิดวิทยุมันรถฟังแล้วรู้สึกเหนื่อย
ไม่ฟ้าภายในใจ ปี
โอ้โห
ต้องเรามาเซเนตต้องสวยนะเบอร์เลย
ยังยังไม่หยุดอีกเห
Yeah,
รอ
say no say
ร้องทีขิว
เอาลิ
เอาดิ
สะเทือนอ่ะ
เพราะว่าเธอน้ำมันคิมิโนโตะสวยใจเธอน่ะบอกทำใจมันวันมันไหว
ตอนนี้ เอามา
แต่คนน่ะชอบทำให้ใจฉันทำตลอดจำใจไฟให้มันไว้นะเธอ
ดูดิเขาใส่หน้าเลยเนี่ย
นะเธอ
เมีย เมียจะทิ้งก็เพราะตอนนี้แหละลูกเอ้ย
งั้นจบแล้วนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ
ครับไปแล้วเหรอครับ
ควรไปตั้งแต่เพลงแรกแล้วลูกเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีนักร้องมาอีกคนครับคิดว่าขับมาแล้วครับ
โอ้โห กูโดนไปห้าแสนบะมีมาอีกเหรอ
มาแล้วมาแล้วนู่นน่ะมาแล้ว
<laughs> คนนี้ไม่ไม่ได้เรื่องกูแทงเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย อะไรวะเนี่ยสงครามโลกก็เปล่า
ไหนคนไหนครับ ฮะ
อ้าว
เอ้า
คนไหนเนี่ย
คือ
นั่นหรือเปล่า
ที่บอกโทรไปหาเขาดิเขาไปไหนอะ
หานักร้องดีๆ
เขาเห็นระเบิดไปเลยทีนี้
เขาร้องร้องเพลงแก้เครียดสรุปเครียดกว่าเดิม
ฮัลโหลครับ
ลูกกูจ้างคนร้องเพลงจีบสาว
ฮัลโหลครับ
สรุปสาวทิ้งคน
ไม่ไม่ได้ยินครับกดกดพูดใหม่หน่อย
ร้องเพลง
อ่ะตอนนี้ถึงที่นี่ยังครับกดเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ทนดูว่าจะมีคนร้องเพอไหม
ผมไม่ได้
เล่นน้ำไหมลองไปเล่นน้ำไหม
เล่นน้
เนี่ย มาเล่นดิ หนาวไหม
ำไม่หนาว
เฮีย
ครับ
เอาแนวไหนครับเฮียเพลงอ่ะ
มันจะมาเหรอ
เอาแนวไหนครับเฮียผมผมร้องได้ไง
เอา เอ้ยพี่บ่าวร้องได้เหรอ
ผมร้องได้ไง
มาดิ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 เดี๋ยวให้
เฮียแนวไหนแนวแนว
ได้ทุกแนวบ้างได้ทุกแนวป่ะ
ได้หมดอะได้หมดอะ
อ่าถ้าได้หมดแบบมี M มีเป็น M มีเป็น M
อุ้ย
แต่ถ้าไม่ไม่
ส่ง
ถ้าไม่ไม่หมดก็จะให้ครึ่งหนึ่ง